สำหรับธุรกิจที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และธุรกิจที่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เหมือนกันนะครับธุรกิจหลายๆตัวเช่นการขายตำราเรียนนะครับสินค้าเกษตรต่างๆเหล่านี้นะครับพอเป็นสินค้าที่เกิดจากต้นทางก็จะมีการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับรวมถึงนะครับธุรกิจที่เป็นเรื่องของวิชาชีพเช่นทนายความนะครับสอบบัญชีตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจเหล่านี้นะครับไม่อยู่ในระบบ VAT เลยนะครับนั่นก็แปลว่าภาษีซื้อภาษีขายไม่เกิดขึ้นตลอดเส้นทางเลยนะครับแต่บางครั้งนะครับเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอัตราปกติคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ธุรกิจเหล่านี้เสียในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเรียกว่าธุรกิจเช่นธุรกิจส่งออกนะครับสังเกตได้ว่าภาษีมูลค่าเพิ่มของเรานะครับขึ้นอยู่บนหลักดินแดนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการซื้อการขายอยู่ในประเทศของเราเนี่ยก็จะมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มตลอดเส้นทางนะครับจนถึงผู้ซื้อคนสุดท้ายนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศนะครับเมื่อส่งออกไปเนี่ยผู้ซื้อนั้นนะครับไม่อยู่ในประเทศเราก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเสียก็จะมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกันแต่เวลาที่เราออกเอกสารนั้นก็จะเอาในอัตราศูนย์นะครับนั่นก็แปลว่าเวลาส่งไปหาเขานะครับเขาก็ไม่ต้องรับภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันนะครับ